สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับของวันที่ สิบห้า นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็จะมีทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับเที่ยงคืนครึ่งของทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับวันนี้มีอะไรบ้างเมื่อวานนี้ก็เข้านะ ให้ศูนย์กับหนึ่งมาศูนย์สองนะครับประมาณนี้คู่เจาะหายเลยอ่าครับสำหรับสายรูดสายวิ่งก็คงได้กินแหละประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่ะมาชมกันเลยเนาะว่ามีอะไรบ้างวันนี้ ดาวโจนส์ วี ไอ พี เด่นนะครับเด่นนะ สามสี่ห้านะครับขอเน้นที่สี่กับห้านะครับ เน้นที่สี่กับห้า สามสี่ห้านะครับ หกเจ็ด แปดเก้านะครับถึงเก้านะใครจะต่อศูนย์อีกก็ได้นะประมาณนี้นะครับ สี่กับห้านะครับเอาห้าก่อนนะ ห้า ห้าเจ็ดนะครับ ห้าแปด ห้าเก้านะครับ หก สี่นะครับ สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้านะครับตามนี้นะครับ <coughs> ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับอ่าจดเลยครับ สี่กับห้าสามสี่ห้านั่นแหละแต่เลือกสี่กับห้าใครชอบสามก็จัดไปนะครับ คู่เจาะก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้า สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่นะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่สี่กับห้านะครับส่วนสามใครชอบก็จัดไปนะครับโอเคครับจดเลยจดเลยให้เวลาจดอยู่ จดเนาะโอเคนะครับจดทันอยู่เนาะจดไม่ทันก็ ค่อยดูกันใหม่อีกที่หนึ่งประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เอามือแตะวิดีโอให้มันหยุดไว้นะครับหรือไม่ก็แคปหน้าจอถ่ายภาพหน้าจอไว้นะครับประมาณนี้นะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ครับ ครับโชคดีนะครับครับ